สรรพคุณไม่ธรรมดา กับพืชที่สามารถดูแลสุขภาพคุณได้อย่างยอดเยี่ยมถั่วดาวอินคา อาหารสมองมาแล้วจ้า ดูคลิปนี้จบนะครับ รับรองได้ประโยชน์เพียบ ถ้าหากคุณรับประทานถั่วดาวอินคาเป็นประจำจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ 1. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการควบคุมคอเลสเตอรอลในเลือด 2. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการลดความเสี่ยงโรคหัวใจ 3. มีประโยชน์มากเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่ต้องการลดน้ำหนัก 4. มีสรรพคุณบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง 5. มีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณเส้นผมให้เปล่งปลั่งและสดใส เห็นไหมครับว่าถั่วดาวอินคามีประโยชน์มากมายขนาดไหน ถ้าหากคุณชอบหรือคิดเห็นอย่างไร ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ฝากรบกวนเข้าไปรับชมที่ likey.com ด้วยจ้า บ๊ายบาย